ครับ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
เตี๋ยวลุยสวนนะครับ ฝีมือแอลดูจะเป็นยังไงนะครับวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ ครับนี่ก็ใส่ผักอะไรนี่
ผักชีครับ
ผัก อะไรนะนี่ ผักสลัดแล้วก็ผักชีนะครับตอนนี้
อืม
ผักชีลงไปแล้ว
ใบ ผักชีฝรั่ง
แล้วก็มีผักชีฝรั่งลงไป จูก็ช่วยด้วยนะครับเอาปลาเค็มใส่นะครับ
เอาปลาเค็มใส่ก่อนเลยอ่ะ
อันนี้คือ ขั้นตอนที่ยุ่งยากมากที่สุดคือตอนใส่ปลาเค็มครับให้จูใส่ ที่ว่ายุ่งยากไม่ว่ามันยากนะครับเพราะจูใส่ช่วยที่ไรก็รู้สึกว่ายากขึ้นมาทุกครั้งนะครับ
พอแล้วจู
ก็จะมีแตงกวาหั่นที่เป็นเส้นนะครับ แตงกวาหั่นเส้นนะ เป็นเส้นเขาเรียกเป็นเส้นหรือเปล่า ก็ตามภาพนะครับ ครับ แล้วก็มีโหระพานะครับใส่โหระพาลงไปแล้วครับ แล้วก็อะไร
สาระแหน่
สาหร่ายครับ นี่ถ้าเกิดว่าทำขายก็จัดงี้เลยเนาะ
ต้องผักเยอะกว่านี้ค่ะ
ต้องผักเยอะกว่านี้มีอะไรอยู่นะที่ว่ามันขาดไป
ใบ ชะพู
อุ้ยไผ่เลิศโอ้ยเห็นเป็นปลาคุณคือว่าไปหาเก็บมาแน่อยู่ในป่า บักลายหนึ่ง
จะพูดอะไรก็พูดเลยครับ พูดให้มันภาษาเดียว
อ๋อเหรอครับ จูสอดอยู่เรื่อยเลยครับ ว่าพ่อเป็นคนอีสานลูกเอ้ย ครับ
เป็นอีสานหรือเขมร
เขมรครับแล้วก็ เป็น อินเดียด้วยครับ
เป็นหลายประเทศ
เป็นจีนด้วยนะครับ เป็นฝรั่งด้วยครับ ครับนี่ก็ม้วนเข้าไปแล้วครับ ครับตอนนี้แอลกำลังพยายามทำให้มันแน่นนะครับ คือต้องขอ บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เดี๋ยวต่อไปจูเขาจะทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามีสูตรของเขานะครับ เนี่ยเริ่มพันให้แน่นแล้วครับตอนนี้
เน้นปลาเค็มครับสูตรผม
สูตรจูเน้นอะไรนะ
ปลาเค็ม
ปลาเค็ม เน้นปลาเค็มแล้วไม่ได้กินผักอ่ะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งครับที่หลอกเด็กกินผักได้นะครับวิธีการหั่นนะครับก็หั่นลงไปนะครับเป็นข้อ
ข้อใหญ่เกินครับเป็นปากเล็กกินไม่ไหว
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อได้ยินว่าปากเล็กกินไม่ไหว แอลนี่น้ำจิ้มนี่มีอะไรบ้างนะ
พริก โหระพา
พริกโหระพา
สาระแหน่
พริกแล้วอะไรนะ
โหระพา
โหระพา
สาระแหน่
สาระแหน่ ขึ้นช่ายใส่ไหม
ไม่อ่ะใส่ผักชี
อ๋อแล้วก็ปั่นลงรวมกันเลยแล้วปรุงรสให้ได้รสออกเปรี้ยวหวานนะเนาะ
ค่ะ ค่ะซีฟู้ด
อ๋ออันนี้คืออะไรนี่ขวดนี่คืออะไร
อ๋ออันนั้นน้ำเชื่อมค่ะ
อ๋อน้ำเชื่อม เขาท่า
แต่ ขวดน้ำองุ่นมาใส่
ตอนนี้จูก็กำลัง <laughs> จูอันนี้มัน เอาไว้พ่อกินมั่ง
ก็จัดให้
อ๋อจัดให้พ่อใช่ไหม
อันนี้ให้พ่อจู
อุ้ย ครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็รายละเอียดคงไม่มีอะไรมากก็ตามที่เห็นนะครับไอ้ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็คือมีน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็น้ำส้ม น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำส้มแล้วก็เกลือครับ
เป็นน้ำมะนาว
แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ก็นอกนั้นก็ผักตามที่ว่าครับก็ปั่นๆใส่ไปก็ปรุงรสให้มันได้นะครับปรุงรสให้มันออกรสเปรี้ยวหวานนะครับแต่น้ำจิ้มนี่ผมบอกได้เลยว่ามันหอมมากๆน้ำจิ้มนี้
มือจู
ครับอันนี้คือจูจัดใช่ไหมนี่
ใช่
<laughs> เป็นเชฟได้จูเนี่ย เดี๋ยวพ่อส่งไปเรียนเชฟเนาะ ส่งไปเรียนอยู่ อะไรนะ
อยู่ในความคิดครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับที่ติดตามครับครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับที่แนะนำ พี่น้องนะครับได้รับประทานนะครับ เมนูนี้ก็ถือว่า ครับก็สนุกสนานกับครอบครัวครับครับสวัสดีครับ